ถ้าคนหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทะเลหรือกำลังหาผู้ชายที่เขาพร้อมจะไปมองมาทางนี้ที่รัก if you have to say เพราะว่าให้เธอได้ทุกอย่างโอ้ถ้าคนหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทองหล่อบอกเลยว่าตัวฉันพร้อมจะไปให้เธอก่อนมองมาทางนี้ที่รักมองมาที่ฉันก่อนอยากอยู่กับเธอ all night ได้ไหม baby เอ้ยอยากอยู่ดูแลเธอไปทั้งคืนเลย yeah ไปสวยต่อเช้าเธอเคยหรือยังไม่เคยผู้หญิงคนนั้นน่ะ she ก็ใช่ใช่เอ้ยถ้าเทียบกับอยู่ก็สู้ไม่ได้เลยไปด้วยกันต่อไหมหากคืนนี้ถ้าเธอยังไหวบ้านผมอยู่ไม่ไกล กลับให้ไว้ก็ได้ปลอดภัยถ้าคนหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทะเลหรือกำลังหาผู้ชายที่เขาพร้อมจะไปมองมาทางนี้ที่รัก if you have to say เพราะว่าให้เธอได้ทุกอย่างโอ้ถ้าคนหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทองหล่อบอกเลยว่าตัวฉันพร้อมจะไปให้เธอก่อนมองมาทางนี้ที่รัก
One two three four ฮุลาฮุลาฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุเรเย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลาอะลาลาลาในทะเลเย่เย่ ฮา ฮุลาฮุลา มามาชื่นช่ำกับน้ำกับฟ้า อย่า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 นะอย่าช้า มามาสัมผัสมาเห็นด้วยตาสองตา แดดใสส่องฟ้ารอให้เธอ อยู่อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย อย่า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 หนีไปไหน อยู่อยู่ก็ติดติดแล้วที่ตรงหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ สบายสบายไม่เบื่อไม่เหงา ทะเลของเราท้องฟ้าของเรา ฮุลาฮุลา ฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุเร เย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลา อะลาลาลาในทะเลเย่เย่ ฮา ฮุลาฮุลา อยู่อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย อย่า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 หนีไปไหน อยู่อยู่ก็ติดติดแล้วที่ตรงหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ สบายสบ ไม่เบื่อไม่เหงา ทะเลของเรา ท้องฟ้าของเรา ฮุลาฮุลา ฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุเร เย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลา อะลาลาลาเย่ฉันรักทะเล ฮุลาฮุลา
ไม่ใช่เขา ต่อให้ทำยังไงเธอคงจะไม่รักเรา เพราะเขานั้นคือทุกสิ่ง ที่ทำให้เธอไม่เหงาคงเป็นเขา ที่สุดท้ายได้หัวใจของเธอ ใช่สิฉันมันเป็นทะเล ก็เลยถูกทิ้งถูกเทตลอด ไม่รู้ว่าเขานั้นอยู่สูงเพียงใดที่ไม่รู้เพราะไม่เคยขึ้นไปบนนั้น สักที อยู่ตรงนี้คนเดียวมันนาน อยู่กับฟ้ากับฝูงปลาวาฬ อยากมีรักเหมือนเขาสักทีแต่ไม่เคยไม่เคยจะมีสักคน มาสนใจ ไม่มีอะไรหรอกฉันแค่อยากจะบอกว่าฉัน ก็รักเธอแต่ฉันเป็นทะเล ไม่ใช่เขา
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอสักครั้ง จับมือให้ฉันไม่เคว้งไม่คว้างและไม่เปล่าเปลี่ยวเกินไป อยากจะสบตากับเธอ สบตากับเธอต่อไป อยากจะเก็บแววแห่งความเข้าใจเอาไว้อบอุ่นนานนานขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ อยากจะจับมือกับเธอ จับมือให้เธอแน่ใจ อยากที่จะยืนกับเธอต่อไปและพบสิ่งใหม่ดีๆ ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ
One Teacher Thailand เป็นนวัตกรรมเครือข่ายวิชาชีพของครู ซึ่งเกิดขึ้นมาในประเทศไทยนะครับ เป็นความร่วมมือจาก กระทรวงศึกษาธิการนะครับ คุรุสภา แล้วก็กองทุนเพื่อความเสมอภาค โดยการสนับสนุนขององค์การยูนิเซฟประเทศไทย แล้วก็คาดหวังว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่คุณครู One Teacher ในประเทศไทยเนี่ยได้ เผยแพร่ต่อจากครูคนหนึ่งไปอีกครูหลายๆท่านจะเป็นส่วนที่ทำให้การ พลิกโฉมทางการศึกษาในประเทศไทย แล้วก็ในโลกต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่จะต้องเกิดจากห้องเรียนเป็นต้นไปขอบคุณครับ
ค่ะ ทิปนะคะก็ได้ติดตามการอบรมนะคะของทีมงาน One Teacher นะคะมาอย่างต่อเนื่องนะคะ และก็คิดว่านะคะวันหนึ่งนะคะก็อยากจะมีโอกาสเข้ามาร่วมนะคะรับการอบรมกับ One Teacher แบบ onsite นะคะต่อจากนี้นะคะทิปก็สัญญานะคะว่าจะนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมกับทีมงาน One Teacher นะคะไปพัฒนาต่อยอดแล้วก็นำไปสอนนักเรียนให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะขอบคุณค่ะ
นอกจาก part วิชาการแล้ว แล้วก็เทคนิคต่างๆ แล้วอะ part อื่นๆ เช่นแบบกิจกรรมอ่าละลายพฤติกรรม หรือกิจกรรมต่างๆ
อา
ที่เอามาเสริมให้ในช่วงอ่าเบรกอะไรพวกเนี้ยครับ ก็ทำให้แบบเราอะ enjoy กับการอบรมครั้งนี้มาก
ใช่ ตลอด สาม วันที่ผ่านมาคือมันสนุกแล้วก็ดีมากๆ ได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกคือไม่ไม่น่าเบื่อเลยค่ะ
เชิญชวน
คุ้มค่ามากๆที่เราได้ทำ mission ทั้ง สาม mission เนาะ
อือฮึ
โดยเฉพาะ mission อันสุดท้ายเนี่ยยากมาก เพราะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ
เอ่อท้าทายพวกเรามากนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ที่ใครที่ยังแบบอยากจะมาหาโอกาสให้ตัวเอง อยากจะมาเติมไฟ
อืม
อยากจะมาฮีลใจ แนะนำมาที่นี่ครับ เราจะได้ทั้งเทคนิคทั้งไฟพลังกายพลังใจกลับไปสอนเด็กๆแน่นอนครับ
ค่ะ แล้วก็ได้เครือข่ายเพื่อนๆครูในภาคตะวันออกด้วยนะคะ ขอเชิญชวนค่ะ
ปาดาดาปาปาปะดิดาปาปะดิดาปาปะดิดาปะดาดาดาปะดาปา ปาปาปะดิดาปาปะดิดาปาปะ ดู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  ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ
ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ